ครับผมพันจ่าโทเฉลียวน้อยแสงนะครับประธานนาแปลงใหญ่บ้านพระแก้ว ครับผม เป็นครูบัญชีอาสาได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นสาขาบัญชีฟาร์มเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนที่กรมตรวจบัญชีสหกรณ์จะมา แนะนำก็เป็นหนี้เป็นสินกันเยอะนะครับเกษตรกรหลังจากเราได้ทำบัญชีแล้วหนี้สินก็ลดลงไปเยอะแล้วบางรายก็ไม่มีหนี้สินและบางรายก็สามารถ ที่จะจัดหาซื้อที่ดินมาเป็นของตัวเองหลังจากที่เช่าที่ดินเขาทำกินมานานนะครับเป็นผลดีกับเกษตรกรทั่วๆไปนะครับ เนื่องจาก ผมได้ อยู่ครบมา หกสิบเก้า ปีนะครับกับผมเองผมอยากจะให้กรมตรวจบัญชีอยู่อยู่คู่กับเกษตรกรอย่างนี้ตลอดไปนะครับแล้วก็จะได้เป็น เหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงให้เกษตรกรนะครับแล้วก็เผยแพร่ความรู้ให้เกษตรกร เกษตรกรไทยเราจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นครับผมขอบคุณครับ